โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Dragon Ball Legends เช่นเคยนะฮะพอดีว่าผมมีความคิดดีๆ นะ <laughs> ครับเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะก็คือ Legend Limited Tag Switch Trunks กับ Vegeta นะครับพ่อลูกกันนั่นเองนะปกติผมใช้งานคู่นี้อยู่แล้วนะครับในทีม Future ซึ่งผมไม่ได้แบบ แต่เขาเรียกไม่ได้ใส่ของให้มันสุดอะคือเน้นไปที่ Equipment อย่างเดียวนะไม่ได้มีพวกเซนไค buff อะไรพวกนี้ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาทรังกับเบเนี่ย ไปลองแบบว่า buff เซนไคหลายๆตัวดูแล้วก็อยากจะดูว่าถ้าเกิดมันได้ buff เซนไคหนักๆ damage มันจะสูงขนาดไหนเว้ยคุณผู้ชมแล้วก็ช่วงนี้คือไม่มี boost PVP อะไรมาช่วยเลยคือตัวเปล่าเลยนะแล้วก็มีแบบ buff เซนไคตามนี้เลยนะครับ buff เซนไคที่ได้นะครับก็คือเราได้ เดี๋ยวผมพูดถึง Z ability ก่อนนั่นคือ Z ability เราได้ตามปกตินะ1 2 3 4 5 6 ตัว นะครับก็คือปกติใช่ป่ะคุณนับถูกปะเนี่ย3 4 5โอเค6ตัวปกติเลยครับคือเราได้ Z ability ปกติแล้วเราจะมีเซนไค ability อีก4ตัวมาให้ครับซึ่งมันบวกเปอร์เซ็นต์มาโคตรเยอะเลยนะอันนี้ของโกคูบูไกโอเคนนะ อันนี้ของเบจิต้าบูอีโวเบจิต้าก็อดหัวแดงนะครับแล้วก็นี่ของโกคูแบล็กนะซึ่งถ้ามองจากตัวเลขแบบแต่คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันดูเยอะมากเลยนะแต่ผมอยากจะลองจริงๆนะว่าถ้าเกิดมันได้เยอะขนาดนั้นมันจะตีแรงขนาดไหนวะ มันต้องลองนะแม่คุณผู้ชมแล้วก็ช่วงนี้ผมว่าจะไปเก็บแต้มด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยได้เล่นเลยนะพูดกันตรงๆไม่ค่อยได้เล่นเลยครับดราก้อนบอลช่วงนี้ดูแต่การ์ตูนอย่างเดียว <laughs> อ่ะไปผมว่าไม่น่ามีอะไรเยอะใช่ อ่ะเผื่อใครสงสัย equipment นะครับที่ผมใช้ ในคลิปนี้นะอ่ะอันนี้คือชิ้นแรกนะครับอ่ะเพิ่ม damage ไปเลยครับคือผมจะเน้น damage นะ อันนี้ก็เน้น blast damage เน้นสไตล์แล้วก็เพิ่มฟื้นฟูคิมานิดหน่อยแล้วก็สุดท้ายผมจะห้อย พวกพลังป้องกันไปด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มี Z ability ไปทางป้องกันเลยคือมันมีแต่มีน้อยมากนะครับน้อยเหรอวะ น้อยแหละ เดี๋ยวนะ defense เราก็จาก Z ability เราดูน้อยนะแต่คือเรามีจาก buff นี่คือเยอะมากเลยเนี่ยโอเคว่าใส่ไปเถอะหรือผมเปลี่ยนดีวะ ผมว่าผมอยากเปลี่ยนวะ <laughs> ไหนๆก็มาทาง damage แล้วโอเค ไม่ได้สิตัวอื่นแม่งขโมยไปหมดแล้ว โอเคผมว่า ผมจะ โอเคเราจะเพิ่ม blast damage เข้าไปอีกนะครับแล้วก็เพิ่ม damage การ์ดฟ้าเข้าไปอีกอ่ะโอเค อะไรเลือดอะไรช่างแม่งคือเราเน้นแรงเดียวเลยว่าวันนี้ผมอยากรู้มันจะแรงขนาดไหนเว้ยถ้ามันแบบได้ของขนาดนี้ไปของ equipment damage Z ability ที่เป็น damage แล้วก็มีเซนไค buff อีกคุณผู้ชมน่าสนใจใช่ไหมล่ะโอเคผมว่าเราไปลุยเลยดีกว่า โอเคครับเกมแรกเจอกับทีมไฮบริดไซย่านะแล้วก็มี เขาเรียกชื่ออะไรโกจิต้าบลูอันตราโกจิต้าบลูนะครับเป็น lead นะแล้วก็ทีมเขาเนี่ยเน้นไปทางแบบ Max HP นะครับเพิ่ม Max HP หนักๆเลย ได้ PV ครับ Very good เดี๋ยวดู damage มันซี โอเคเราจะสลับเป็นเบจิต้านะครับมาของจริงเริ่มละ Blast เหมือนจะแรงนะเฮ้ยแต่ก็แรงนะเพราะว่าเขาเลือดเยอะนะครับเขาเน้น Z ability ไปทางแบบเพิ่ม Max HP อย่างเดียวเลยนะ <laughs> ถือว่าแรงนะเนี่ย น้องพี่ใจเย็นเลยน้องโอเค ผมจะกด main ability ของโกคูตัวนี้เลย เดี๋ยวพึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยเฮ้ยพี่กัน cover ไอ้น้องโอเค ปึ๊บ อุ้ยแถบอุ้ยแถบสวยอยู่นะ เฮ้ย Quick Dash สวย โอ้แย่แล้วเขามีการสีนะครับอันนี้ต้องระวังหน่อย อุ้ยสวยจัด โหไม่กล้าตีว่ะ โอเค โอเคล้าง buff ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคแถบทันไอ้นางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แย่แล้วผมกด tackle ไปแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> แย่จริง เฮ้ยบลาด เอ้ยโอ้โหนึกว่าจะบาต่อ ผมกด cover เป็นบีต้าบูมาแต่ว่าเราได้การฟ้าเพิ่มเนี่ย นั่นแหละ ตูม อีกใบ ตูม <laughs> เอาไปตาย โว้ว อุ้ยพี่สุดไงน้อง ตายวิลีเกตเอาวะ ปาไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคครับ เดี๋ยวเราเอาทังมารับเรามีกัดเขียว เฮ้ยเขาไม่เอาว่ะ สวยสวยโคตรสวยเลยแบบสวยมาก บีต้านี่ก็ไม่ใช่เบานะเพราะมันก็ได้ buff เป็นใครอีก3ตัวนะ <laughs> ลืมไป <laughs> ลาก่อยบอยไปแหละ เนี่ย เดี๋ยวมาดูท่า Legendary Finish ด้วยนะครับเพราะว่าตอนผมทำรีวิวตอนนั้นไปเหมือนจะไม่ได้ดูกันนะ มาดูท่าที่เท่กันดีกว่า ไอ้ <laughs> โอ้โหอ่านเกมเอาวะ โอเคปุ๊บ เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ defense อะไรนะครับอันนี้คือทั้งมันอยู่ในสนามนานแล้วเรามีลด damage ตั้ง70เนี่ย เดี๋ยวผมจั่วการฟ้าขึ้นมาเราจะดู Legendary Finish นะครับ tap ไปเลย tap ไปเลย tap ไปเลย เฮ้ยแย่แล้วตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพระเอกกู ตายว่ะคุณผู้ชม <laughs> อดดูเลยกูโอเคกด main ability มาครับเดี๋ยวเราอาจจะต้อง Rising ลง Rising ไปนะจะได้จบเกมนะ โอเคจะได้จบเกมครับ <laughs> เขาบังอาจมาที่เรานะ ผมว่าได้เลิกเป็น strike นะแรงจริงครับ damage แรงมากต้นเกมมันตีปังเข้าเยอะอยู่ขนาด max เลือดเยอะนะเนี่ยผมยังตกใจเลย โอเค GG ครับ หูแรงจัด เฮ้ย ผมว่านะผมลองเดี๋ยวลองหาจังหวะเป็นเบจิต้าแล้วมาตีเยอะๆแล้วค่อยสลับมาเป็นทังดีกว่าวะเล่นแบบชนะ4น่าจะแรงอยู่
痛くも痒くもないぜ。
เกมที่2ครับเจอทั้งไม้ด้วยนะเดี๋ยวอย่างที่ผมคำนวณไปครับเดี๋ยวเราจะลองให้ทั้งเนี่ยนะครับสวิตช์เป็นเวจิต้าเดี๋ยวเราค่อยลองเริ่ม buff damage แล้วตีดูนะครับวิดีโอมันจะแรงขนาดไหนโอเค ผมจะ heal แล้วก็ลบ buff ของกุ๊กแวกออกไป ติดครับสวย วีต้ามาแล้วจ้าปึ๊บ ต้องเปลี่ยน <laughs> กลัวตายมึงปึ๊บปึ๊บโอ้โหเลือด3 ล้านมาดิเลือด3 ล้านโอ้โหตีไปครึ่งหนึ่งอะ แย่ละ โอเคผมเปลี่ยนออกก่อนนะครับอันตรายอันตรายไม่ดีไม่ดี ปึ๊บโอเค สวย สวยพี่สวยเขาไม่มีเขาไม่ใช้อะไรครับเราก็ตีสบายๆสามัดมาแล้วก็จั่วกัดเขียว โอเค ปึ๊บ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  เฮ้ยใจเย็นดิน้องก็คือการ อุ้ยแย่แล้ว เฮ้ยแมวผมยังไม่ใช้ passive ดีกว่าเก็บไว้ก่อนโอเค มันมีการ์ดเขียวพอดีผมว่าจะใช้กับนี่ เบจิต้า แท็บ ทีวีครับปึ๊บ โอ้ยคีไม่พอลืมมันไม่มีเด้งคีโอ้ยจำความสามารถไม่ได้ ได้เว้ยเอาจนได้อะกูเอาจนได้อะต้องตายแล้ว เฮ้ยลืมความสามารถไปแล้วนึกไปมันไม่มีเด้งคีนะครับต้องเจอหน้าศัตรูเว้ยศัตรูต้องสวิตช์ปะ โอเคผมเปลี่ยนเป็น โกคูโอ้ย โอ้โอ แย่ละ เอ้ย มี cover strike น้อง อย่ามั่วหมาเปล่าหมาเปล่าทั้งอ่ะ ไม่เอามาครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหยังคงแรงอยู่ดีโอ้โหแรงจริง แต่ขึ้นเฮ้ยวิ่งแล้วทันโอเค โอ้โหแรงบินเลยไม่ได้เขาสไตล์ส่วนมา โอ้ยแย่แล้ว ไม่โดนดิรออะไรอ่ะ ขู่รัดเลยอ่ะไม่ให้แบบเวลาเปลี่ยนตัวด้วยผมก็สาคำนวณไว้แย่แล้ว อาจจะใช้รัดอาร์ตครับ <laughs> สไตล์หมดมือตายอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะ อุ้ยคิดแค้นเหลือเกินโอเคไม่เป็นไรฮะ แหมใครจะรู้เขาจะกดไลค์ทิ้งรัดมาเลยนะอันนี้แย่อยู่เดี๋ยวเขาจะตีอีกสักใบหนึ่งเราจะมีเวลาเปลี่ยนตัวหายไป5 วินะครับ ไม่ได้ละโอ้เจ็บเลยกู สวย <coughs> จะเปลี่ยนออกก่อน เรามี main ability ไงบลัดเป็น DRAGON BALL ครับเดี๋ยวเรารัดคืนนะแต่รอบนี้ผมจะ น่าต้องรัดใส่โกคูแบ็กก่อนโอ้อดดูแบบเกมสุดเทพเลยอะไรวะโหกูเอาป่าเบมา <laughs> ทั้งเอาป่าเบมาโชว์เฮ้ยไม่ได้โชว์ฮัลโหล โอ้มีงัดเขียวมาด้วย ปึ๊บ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  อาจจะต้องเก็บไว้ก่อน โอเคไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหแล้วครับเมื่อกี้กูแย่มากอะตอนเนี้ย มือตกสุดๆ <laughs> มือตกสุดๆไปเลยอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยโอ้รีเกตหลบนี่ว่าเกตเต็มลืมเห็นอะไรครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรัดคืนมันจะเหลี่ยมไม่หมอนี่ไงผมจะรัดใส่โกคูแบล็กมันนั่นแหละ มันได้สิ้นหวังสุดไปเลยไป เองจะได้รู้เว้ย ว่าความสิ้นหวังมันมีอยู่จริง <laughs> ว่าตัว damage มึงตายไปมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดาได้นะมึง โอเคสวยครับเรียบร้อยสิ้นหวังว่าละมึง ตายซะ เรียบร้อยฮะ โอกาสชนะเราก็เพิ่มขึ้น ปึ๊บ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 ผิว
無駄だ。
กดฟ้าไปเลย จังหวะนี้แหละมันไม่มีจังหวะไหนแล้ว พี่หลบอ่ะโอเค พี่กาวเกิน อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ปึ๊บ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 โอเคน่าจะได้ครับแต่ผมต้องข้ามมาเลย <coughs> ตูม โอเค เราก็ยืนรอเกต
こっちだ。
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว ปึ๊บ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 โอเคจัว แล้วมึงจะสลับมาเป็นเบจิต้าทำไมวะ <laughs> โอโกคูตีก็ตายเป็นจั่วสองเวลฮัลโหล อ่ะมาแล้วฮะนี่ก็ buff เป็นใครเยอะแรงเหมือนกันดูดิขนาดมันแพ้ทางอะดูดิตาย damage พอ <laughs> สุดยอด
これが誇り高きサイヤ人の王子の力だ。
เกมที่3ครับเจอกับทีมฟูลฟิวชั่นนะครับแล้วก็เลือกโกคูแบล็กอัลต้าเนี่ยเป็นหัว lead เนี่ย
サイヤ人ブルーだ。
ว่าเลือกดี
ベジータ。
เรียบร้อยได้ตีแล้วเดี๋ยวผมจะพยายาม save ทรังกับเบนะเนี่ย อุ้ยเฮียแรงว่ะ นี่ทางนะนี่ เฮ้ยนี่ทางนะ <laughs> แรงอุ้ยทีมเขาดาวเยอะด้วย แอบ โอเค เฮ้ยไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราต้องสลับละ ไม่มันเปลี่ยนใจนะโดนได้มันโดนได้ไหมมันโดนไม่หนัก โอเคครับก็ใช้ passive ไป เฮ้ยเอาเลยเหรอนาย ก็ใจร้อนเกินบางทีอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เริ่มแล้วฮะมันเริ่มแล้ว บาทอุ้ยแรงจริง บาทอุ้ย6-7 แสนอ่ะเวจิโต้โดน <laughs> ต้องเปลี่ยนตัวหนี <laughs> อุ้ยแรงจัด โอเคก็ cover ครับไม่มีอะไร เราคิวได้ อ่ะฮิว ปึ๊บ เรียกเป็นแท็บนะฮะ บุ้ม ตายไป ไม่ได้เว้ยเขาแท็บมาแคนเซิลนั่น สวย มาแล้วเบจิต้าบลาสมีการ cover ครับกดไปเลย อุ้ย cover หมดเชี่ยเฮ้ย cover ขัดแอนิเมชันไอหมอนี่รู้ดีเนี่ย
俺がやります。
ดีเกตครับ เอาล่ะการโดคาบุกิขั้นเทพเอ้ยมาแล้วเว้ย comeback แล้วเว้ย ปับปับโอ้โหเบจิโต้โดน <laughs> ร้องอ่ะร้องอ่ะจริง มาเดี๋ยว ใครจะรับโกจิต้าบลูปับอุ้ยมึง สะดุ้งโอ้โห โคตรแรงเลยมึง เชี่ย กดมาเปล่าจะกดมาเปล่า นั่นแหละ <laughs> ดูโคตรแรงกูสะใจ อุ้ยมึงแรงสะใจมากอ่ะมึงแรงสะใจอ้าวตายไปโต้มึงลากก่อนบอย เชี่ยโอ้โห โอ้กดออกเลย <laughs> มันแรงมาก มันแรงมาก
当然だ。
เกมที่เท่าไหร่แล้ววะ4นะครับแหมรอบนี้เจอเป็นทีม Regeneration นะมีบูใหม่ด้วยมาดูว่าจะสามารถรับ damage นะครับจาก <laughs> ทั้งเบฟูเซนไค buff ได้เปล่านะคูณ4แล้วไม่ได้คูณ4แรงจัดนะฮะ อัดฟ้าเหรอ แท็บไป <coughs> ขอดูเชิงก่อน โอเค อ้าวสวยครับ แล้วก็สลับเป็นทั้งเบมา ดักฮิโตะโอ้ยโอ้โหแม่เจ้า ไปซะหน่อย โอเคปล่อยครับปล่อยไปเลยไปเลย บาร์อีกใบหนึ่งก็เปลี่ยนตัวแล้ว <laughs> งงกันดิไม่เคยเจอดิคนเล่นอย่างเงี้ยอะไรบลาดมาดิไหวเปล่าเฮ้ย top meta กดออกอะทีม <laughs> วิโดนตัดโจไว้เนี่ย ตายไปเลยต้องตายไปแล้วช็อตเนี้ย โอเคครับเบกิคันเทพ ได้อยู่มั้ง โอ้โหแต้มเดียวถามจริง ลาด โอ้ยเปลี่ยนตัวแล้วเขาจั่วซองไปแล้วผมรอเอา <coughs> อะไรของมันวะ เอ้ยโอเคไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมแท็บไม่เป็นไร ได้อยู่คือเขารัดใส่ตัวรีไววัลเรานะดีเลย ถึงยังไม่ได้กด main ability ก็เถอะ อ่ะการ์ดเขียว <laughs> ต้องรีบรัดอ่ะ <laughs> ก็คือประมาณว่าถ้าไม่กดรัดก็คือโดนตีตายอ่ะ อย่าฮิตโตะเนี่ยโดนแน่ <laughs> ปะเบกูรออยู่ วิแต่แม่งแรงจริง <laughs> ตกใจอ่ะ มาแล้วบอย เฮ้ยเขาไม่มีเกตหลบปะวะ ใช่ไหม มีเหรอเห็นหลบๆงั้นน่าจะมีนะ <coughs> ผมพลาดละไม่เป็นไร เอาไปมารับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือรับได้รับ damage ได้ด้วยอ่ะ
勝負の時だ。
แต่คือคงรับการ์ดใหญ่ไม่น่าไหวฮะการ์ดใหญ่ผมว่าไม่น่ารับไหวหรอก นะตายกูว่าตายตายน่าจะตาย โอเคเกมนี้พลาดนะไม่เป็นไรอีกแล้ว
みんなを
<laughs> ฝ่าเบกับทั้งบอกเพิ่งได้โชว์เมื่อกี้เฮียตายแหละ
この身で味わ
ไม่น่ารับไหวครับ
え。
แรงมากโกแบ็กเอ้ยรับไหวเหรอถามจริงรับไหวได้ด้วย เฮ้ยมันต้องเลือดเยอะกว่านี้ดิ โอเคครับ ตายปะ ทัน โอเค <coughs> เกือบโดนทำ skip อัดหน้าแล้ว ผมเลิกเป็นสไตล์นะดู damage อุ้ยอุ้ยสองใบแทบตายอุ้ย โอเค เฮ้ยเฮ้ย ลาก่อน เดี๋ยวสลับกลับมาเป็นทางแหละ จะรีเลือดจะรีเลือดโอ้โหอะไรเงี้ย11 ล้านนะ damage เชิด ฮิวเลือดก่อนปึ๊บ อ้าวมันไม่ฮิวนี่หว่า เฮ้ยมึงหลบอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหรอจังหวะสองสวยจัดปั๊บ cover เอส กัดฟ้า ตูม ไปสวยครับ กดเมนนะฮะการ cover ต้องเอาแล้วมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว โอ้โหเบนี้ก็แรงอ่ะโอ้โหเล่นคู่กันโคตรสนุกอ่ะ เชี่ย ตายซะ ลูกรักก็ลูกรักเหมือนลูกรักก็ลูกรักคือตายหมดจังหวะนี้ คือโลกแล้วอ่ะอุ้ยก้าเขียว มีการ cover เนี่ยโอเคก็ปล่อย เบนี่โดนไหม เบนี่กดการ์ดเขียวไปยังวะ แรงนะเนี่ย เขารีอะไรบ้างอ่ะรีคีอย่างเดียวนะรีคีก็เพิ่ม damage ultimate วู้ล็อกตัวสวยจัด โอเคครับ
ベジタ少しつかめてきたか。
ลาก่อน <laughs> ลาก่อน ยึกอย่างนี้ก็ตายดิยึกอย่างนี้ก็ตาย
こいつで。みんなのためにも負けらんねえんだ。
เกมนี้เป็นใจมากคุณผู้ชมครับเจอทีม Future Android อะไรแบบนี้ครับซึ่ง เป็นเขาเรียกไงอ่ะ เป็น Future Android ที่สีแดงครับสีแดงครับ ปาเบถูกใจสิ่งนี้ สวย ทางยังไม่ค่อยเก่งครับเดี๋ยวสลับไปปาเบปุ๊บเดี๋ยวรู้เลยฮะบลาด โอเคบลาดโอเคโอเค อุ้ยมึงเจ็บ เจ็บบอกเลยเจ็บตายนะนี่เอ้า อุ้ยเกือบ <laughs> สุดยอด คุณแดดได้ไหมตายอุ้ยสุดยอดเฮ้ยไอเลิฟ คู่นี้ ใครบอกมันกากนี่ต้องเปลี่ยนคำพูดนะเว้ยเฮ้ยผมตอนแรกผมเล่นไม่มี buff ผมก็ผมว่ามันก็เก่งอยู่แล้วนะนี่ใส่ buff ให้แม่งไปคือแบบ what the fuck อ้าวแท็บไม่ทัน โอเคครับรัดเลยก็ <laughs> มี revival ครับมาเลยฮะ โอ้ perfect team ด้วยนะคือมีตัวรับรัดเนี่ยตัวแท้งดีๆก็เป็นทั้งเอ้ยไม่ใช่ทั้งเฮ้ยปาเบครับเบบูอีโวโอ้โหเดาได้ด้วยมึงจบสิ้นแล้ว ทีมมันนะจบสิ้นแล้ว อยู่เรือกันมาครับ โอเคมาอะไรอ่ะ ไอหมอนี่ก็แปลงร่างรีเกตใช่ไหมอ่ะก็ไม่ต้องรีบเปิดก็ได้ เดี๋ยวรอ cooldown สลับตัวของทั้งเบมาโชว์ครับสีแดงอะอย่างชอบเลยเปลี่ยนตัวเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนตัวที่เปลี่ยนร่างจริงด้วย ก็จะถึกขึ้นใช่ไหมเราเคยรีวิวไปแล้วตอนนี้เซลล์เวลาแปลงร่างมันจะถึกขึ้นเนี่ยไหนดูนี่มันจะถึกขนาดไหนกันเชียววะฮะไม่ถึกขนาดไหนกันเชียววะ สวย โอ้พอเป็นตัวที่ไม่มี buff มีอะไรมาตีก็คือแบบ ก็คือถึกเลยมาครับอีก2วิฮะ เดี๋ยวความบันเทิงมันจะเริ่มขึ้นเราจะเพิ่งใช้ blast ครับเก็บไว้ก่อน เตรียมตัวรับมือปั๊บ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 โอ้โห ตายมึงตายการ์ดหมดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสลับทางมาเล่นก่อนจั่วการ์ด ตายตาย เซลเหรอได้ข่าวว่าถึกมาก อึดจริงว่ะพอเป็นสีแพ้ทางก็อึดอ่ะ ก็อึดเลยครับแต่เดี๋ยวเราเอาปาเบมาเล่นนะไม่เป็นไร ฮึบ นบ นบ เอ้ยอยากดูท่าเวฟอะ เราปล่อยเขาก่อนไหม ปล่อยเนาะผมอยากดู Legendary Finish ของพ่อลูกคุณเนี้ยจริงๆก็ดูบ่อยแหละแต่คืออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบ้างไง เหมือนในช่องผมจะไม่เคยเอามาเลยนะครับ แอะ อย่านะ ขอเปลี่ยนตัวก่อน โอเค <coughs> มียูนิเกตปุ๊บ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 
父さん交代です。
อุ้ย เซล อย่าออกนะเพื่อนขอดูท่าก่อนโอเค วู้แรงจริง หูทีม top meta ที่มันมีโกคูแบ็กยังกดออกอ่ะคิดเอา เชี่ยแรงกันน่ากลัวเลยว่ะ
トランクス、やったな。はい。
ผมว่าเราพอแค่นี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับนะอิ่มแต้มกันมากๆเลยวันนี้นะครับดูดิชนะแบบ 4-5 ตาติดเนี่ยจากผลงานของทางเบ้นะครับ โอ้โหไม่คิดว่ามันจะว้าวขนาดนี้ครับกับการเอาเซนไค ability ยัดไปถึง4 buff ให้กับตัวละครตัวเดียวนะโอ้โหมันแบบว่า ว้าวมากครับ ดูอันนี้คือ Z ability พื้นฐานนะครับเราได้มาก็คือ damage ก็ดูดีพอสมควรแล้วนะทีพอเรายัดเซนไค buff เพิ่มเข้าไปเนี่ยก็คือรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับไอ้เรื่องรับ damage นี่ผมว่าแค่นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเรื่องการทำ damage เนี่ยถือว่าดูดีเลยฮะคือแรงขึ้นไปเลยนะ ยอดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทีมเก่าผมก็ได้อะ มันก็ไม่ใช่ทีมเก่าหรอกก็คือทีมหลักของผมนะครับที่ผมใช้ในการ PVP เก็บ rank จริงๆจังๆนะอันนี้คือทีมฟิวเจอร์ของผมนะดูดิคือผมไม่ได้ใส่เซนไค buff ให้กับทั้งเบเลยนะครับผมยังรู้สึกมันโอเคอยู่แล้วนะครับอันนี้คือความคิดเห็นผมนะผมคิดมันโอเคอยู่แล้วในเรื่องของการตีหรือว่าการรับ damage อะไรเงี้ยคือมันดูดีอยู่แล้วนะครับ equipment ก็คือแบบ ไม่ได้ต่างจากอันนี้เลยนะก็คือเปลี่ยนแค่อันสุดท้ายอันเดียวเพราะว่ามันไม่มีเซนไค buff ไงผมก็เลยแบบเพิ่ม defense แล้วก็เพิ่ม blast damage เข้าไปอีกครับนะฮะก็ดูดีเลยนะครับ Z ability ที่ได้ก็จากในทีม 6 ตัวนะครับนับตัวมันด้วยเข้าไปก็ใช้งานดีอยู่แล้วครับทีนี้ผมซนไง <laughs> ผมเอาเซนไค ability มายัดให้อีก4ก็คือแบบแรงไปเลยเว้ย ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับไม่น่ามีอะไรแล้วคลิปนี้เอาไว้ในอนาคตผมไปเจอตัวละครที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองหยิบมันมายัดเซนไค ability แบบทั้งเบดูบ้างนะครับ <laughs> แต่ของเล่นใหม่แล้วกู <laughs> นะครับเดี๋ยวเราค่อยซนกันคลิปต่อไปก็แล้วกันมันเป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวผมขอไปนั่งคิดก่อนว่าตัวไหนมันน่าหยิบมาทำบ้างนะครับโอเคก็คามุยดีกว่าไปละ